เพลงที่ 30 ทำนองเพลง ขอโทษนะคะขอโทษ ศิลปิน ยาย่าหญิง คำศัพท์มีดังต่อไปนี้ครับ
Apprentice Novice Tyro Newcomer Rookie Greenhorn Neophyte Beginner คำพวกนี้ก็จะหมายถึงพวกมือใหม่นะครับ เพิ่งหัดเป็นหัดขับอะไรอย่างนั้นนะครับ อย่างคำว่า novice เป็นการ์ตูนที่เวลาไปฉายที่ อเมริกา เขาตั้งชื่อว่า novice แต่พอมาเมืองไทยตั้งชื่อว่า เณรน้อยเจ้าปัญญา นะครับ ก็คือเรื่องนี้แหละครับ novice คนเพิ่งบวชใหม่ๆ EQ สั่งนั่นเองนะครับ newcomer กับคนที่มาใหม่ นะครับ อย่างคำว่า nov เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเรื่อง EQ สั่งเรื่อง novice nov เนี่ยจะแปลว่าใหม่รากศัพท์เช่น innovation ใช่ไหมนวัตกรรมก็แปลว่าใหม่ Novotel เคยได้ยินเคยไปแถวสยามไหมครับมีชื่อโรงแรม Novotel Novo บวก Hotel กลายเป็น Novotel โรงแรมใหม่ เคยได้ยินชื่อเดือน November ไหมตามปฏิทินโรมันก็คือเดือนใหม่นั่นเอง November ครับวงนูโวเคยได้ยินไหมครับนูโว ที่มีใครบ้าง พี่ โจพี่โจพี่ก้อง พี่ จอนพี่โจนี่ก็ เลพี่ก้องนี่ก็อ้วน พี่จอนนี่ก็หยิกวงเลอ้วนหยิกเนี่ยครับวงนูโวเนี่ยครับวงคนพิการครับน้อง เนี่ยฮะนูโวภาษาอังกฤษ Nouveau Riche rich แปลว่ารวย Nouveau Riche เศรษฐีใหม่เคยเห็นไหมฮะ ซื้อเบนซ์ 500e 500S อะไรนั่นขับไปเติมน้ำมัน เด็ก รถเด็ก เด็กปั๊มวิ่งมาถามเติมเท่าไหร่ครับพี่เติมมัน10,000น้องโอ้โห อย่างนี้ครับเศรษฐีใหม่ Nouveau Riche นะครับ ลองไปฟัง ลูกสาวของพี่น้อยโพงาม ลองให้ฟังกันครับ ลองดูครับ
Apprentice nothing Tyro Newcomer rookie greenhorn and neophyte Beginner ต้องขอโทษ So sorry.